เอาให้มันที่สุดในชีวิตไป
ไปไหนอ่ะ
เต้นดิ
โอเค
น้องต้องเต้นให้มันกว่าเพลงอ่ะ
อ้าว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 
ใกล้ละ
คิดถึงฮานง
เริ่
เริ่มย่อเริ่มย่อเริ่มย่อแล้ว เริ่มย่อแล้วเริ่มย่อแล้วนิดนึง
มามาค่อยๆมา
มันไม่มา
เอาให้มันกว่าเพลงดิ
เอออย่าไปสนใจ
เออเออ
อย่าหยุดอย่าหยุดจะไม่สั่งให้หยุดต่อต่อ
เอาให้หนักขึ้นเรื่อยๆเต้นหนักขึ้นเรื่อยๆเออ
เดี๋ยว
อันนี้เซ็กซี่ใช่ป่ะโอเค
เซ็กซี่แล้ว
เอาให้พี่รู้สึกว่าเซ็กซี่หน่อย
ใกล้แล้วแบบเมื่อกี้ละขอหนัก
ใกล้ๆแล้ว
ขอขอย่ออีกนิดแล้วเต้นเน้นๆอีกหน่อย
อันนี้อันนี้พี่อันนี้จะเป็นฐานฝึกบั้นเอว
เออ
เรียกว่าเป็นฐานฝึกบั้นเอว
ไป
ผ้าจะหลุดอ่ะ
เอาให้สะโพกไหวที่สุดที่จะทำได้แล้ว อ่ะเต้นเรา
เพลงไม่มันนะคะ
เอาให้มันกว่าเพลง
เอาแต่ปืนกูมาเลย เอาแต่ปืนกูเลยไอ้สัส
ขอเพลงตืดๆหน่อยดิมีป่ะ มีป่ะเพลงตืดๆ
มาริโอครับ มาริโอฉัน
เรื่องสกูปฏิเสธไม่ได้
มาริโอเมาเหล้า
เอาไปเต้นดิ อีกย่ออีกย่ออีกย่ออีก เด้งอีกเด้งอีก
เออ
เอาแบบตุ๊กกี้อะตุ๊กกี้
เต้นไม่เป็นหน้าไม่เหมือนตุ๊กกี้
เฮ้ย ตับตับอะตับตับ ตับตับ
อืม
มายังไงวะ
เขาเพลงนี้
อ่ะ
ต่อต่อ
อ่ะ
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพลงเราเลยเพลงเราเลย
โอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ย
ต้องแข่งกับน้องเขา
กุ้งอย่าหยุดกุ้งอย่าหยุดลูกไปแล้วแล้วย่ออีกย่ออีกโอ้โห
สู้เพื่อนด้วยสู้เพื่อนด้วยเพื่อน
อย่ายอมมันนี่อย่ายอมมันนี่
อย่ายอมอย่ายอม
กุ้งเยอะกว่านี้
อย่ายอมอย่ายอม
กุ้งนี่แนวเพื่อชีวิตกูว่า
ข้าแต่สารคดี
เร็วเร็วเร็ว
ลบ ฉันขอพบลูกอะไร เฮียเพื่อชีวิต
เฮ้ยกูว่าเป็นแนวเพื่อชีวิตก็มัน
กุ้งกุ้งไม่มันเลยอะกุ้งเอา
หมดแล้วเหรอ ยังไม่ได้สั่งให้หยุดเลย
เออ
เอาเร็วจะได้ไปไป
โทษแบบ
อ่ะ
ตับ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 
เที่ยว
จะไปก็รีบ
อย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุดไปกับพี่แล้วสบายห้ามหยุดนะห้ามหยุด
เดี๋ยวพี่พาไปกิน
ตับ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 
ตับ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 
ตับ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 
โอเคโอเคโอเค